5. กลุ่มธุรกิจน่าสนใจปี 2025 กลุ่มเทคโนโลยี นวัตกรรมแห่งอนาคต 1. AI Services พัฒนาโซลูชันปัญญาประดิษฐ์เฉพาะทาง ให้คำปรึกษาและประยุกต์ใช้ AI กับธุรกิจ ตลาดมูลค่าสูงเติบโตรวดเร็ว 2. Cyber Security Solution ปกป้องข้อมูลองค์กร บริการตรวจจับภัยคุกคาม ความต้องการสูงขึ้นจากภัยดิจิทัล 3. Cloud Computing บริการคลาวด์สำหรับธุรกิจ โซลูชันจัดเก็บและประมวลผลข้อมูล ลดต้นทุนโครงสร้างพื้นฐานIT 4. Digital Training Platform หลักสูตรออนไลน์ครอบคลุม เน้นทักษะอนาคต เรียนรู้แบบยืดหยุ่น กลุ่มสุขภาพ คุณภาพชีวิตสมัยใหม่ 1. Wellness Product ผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพองค์รวม เน้นธรรมชาติปลอดภัย ออกแบบเฉพาะบุคคล 2. Organic Food อาหารออร์แกนิกคุณภาพสูง เกษตรอัจฉริยะ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม 3. Supplement ภูมิคุ้มกัน วิตามินเสริมสร้างภูมิต้านทาน สูตรนวัตกรรม ตอบโจทย์ยุคโควิด 4. Mental Health Services ให้คำปรึกษาออนไลน์ แอปพลิเคชันดูแลสุขภาพจิต ติดตามอารมณ์และความเครียด ธุรกิจออนไลน์ เศรษฐกิจดิจิทัล 1. Online Course หลักสูตรเฉพาะทาง สอนทักษะอนาคต รูปแบบการเรียนหลากหลาย 2. Dropshipping ขายสินค้าไร้สต็อก ต้นทุนต่ำกำไรสูง บริหารจัดการง่าย 3. Digital Marketing วางแผนการตลาดออนไลน์ สร้างแบรนด์ดิจิทัล เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย 4. Social Media Consultant ที่ปรึกษาโซเชียลมีเดีย สร้างคอนเทนต์ บริหารแบรนด์ออนไลน์ นวัตกรรมอนาคต เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก 1. Smart Home Product อุปกรณ์บ้านอัจฉริยะ ควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน ประหยัดพลังงาน 2. Renewable Energy Solar Home อุปกรณ์ประหยัดพลังงาน เป็นมิตรสิ่งแวดล้อม 3. IoT Device อุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ควบคุมระยะไกล เก็บข้อมูลอัตโนมัติ 4. Eco-friendly Product สินค้าเป็นมิตรสิ่งแวดล้อม บรรจุภัณฑ์ลดขยะ ใส่ใจโลก ธุรกิจบริการ เศรษฐกิจยุคใหม่ 1. Freelance Platform แพลตฟอร์มหางานอิสระ หลากหลายทักษะ เชื่อมโยงคนทำงาน 2. Remote Work Services บริการสนับสนุนการทำงานทางไกล เครื่องมือการประชุม บริหารทีมออนไลน์ 3. Virtual Assistant ผู้ช่วยออนไลน์ จัดการงานเอกสาร ประสานงาน 4. Subscription Box กล่องสินค้ารายเดือน เจาะกลุ่มเฉพาะ ประสบการณ์พิเศษ กลยุทธ์สำเร็จ เข้าใจความต้องการลูกค้า สร้างคุณค่าเหนือคู่แข่ง พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มีความยืดหยุ่น เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่